สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเช็คกันว่าผูกพร้อมเพย์ไว้หรือยัง และผูกไว้กับธนาคารไหนบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ เปิดแอปเป๋าตังขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ใส่พินได้เลยค่ะ แล้วไปตรงที่คำว่าโอนเงินค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆลองกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนดูนะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็จะมายังหน้านี้นะคะ แสดงว่าเพื่อนๆได้ผูกพร้อมเพย์ไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะดูได้แล้วนะคะ ว่าเราผูกเลขบัตรไว้กับธนาคารไหนค่ะ ค่ะ แค่นี้เราก็จะรู้แล้วนะคะว่าเราผูกเลขบัตรไว้กับธนาคารไหน แล้วก็ผูกไว้แล้วยังค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ผูกก็แสดงว่าเราก็จะทำการโอนเงินไม่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ